สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะฮะที่อยากรู้หลักการใช้ปากกานะครับผมก็อย่าลืมกดที่เนี่ยตัว ไอ ด้านเนี้ยด้านบนเนี่ยฝั่งไหนไม่รู้กดเลยนะฮะนั่นจะเป็นหลักการใช้ปากกาที่ผมรวบรวมมาไว้แล้วโอเคเข้าสู่เนื้อหาการวาดจมูก กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะตอนนี้อยู่กับผม The Chan Channel นะฮะโอเคหลังจากที่หายไปนานฮะกับช่วงหลักสูตรวันเพ็ญนะฮะวันนี้ก็จะมาสอนต่อนะฮะหลังจากที่เราสอนวาดดวงตาข้างเดียวไปแล้วสอนดวงตาสองข้างไปแล้วแล้วก็สอนการใช้เทคนิค เอ่อเทคนิคที่ใช้ปากกาวาดนะฮะเทคนิคต่างๆที่ใช้ปากกาวาดวันนี้ก็จะมาสอนวาดจมูกนั่นเองฮะวาดจมูกโดยใช้ปากกาของเรานี่แหละฮะแต่วันนี้ขออนุญาตใช้ดินสอมาเป็นตัวเสริมนิดนึงเนาะ อาจจะขัดต่อหลักสูตรวันเพ็ญนิดนึงแต่เพื่อให้งานมันเนียบขึ้นนะฮะโอเคก่อนอื่นเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ก่อนนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจ โอเคมาเริ่มกันเลยนะฮะก่อนอื่นนะฮะการที่เราจะวาดจมูกเนี่ยผมขอแบบเร่งรัดเลยนะฮะเผื่อบางคนเนี่ยไม่ต้องการดูคลิปนาน ก็วาดวงกลมก่อนครับหนึ่งอัน วาดวงกลมก่อนเลยนะหนึ่งอัน วาดวงกลมแบบนี้เสร็จนะฮะจากนั้นก็วาดวงกลมที่มีขนาดเล็กกว่านะฮะแต่วาดไว้ด้านข้างแบบนี้ อ่าวาดไปทั้งด้านขวาและด้านซ้ายนะครับ วาดแบบนี้ สังเกตว่า จะกินเนื้อที่เข้ามาเกือบ ก็จะเป็น หนึ่งในสี่นะครับผมหนึ่งในสี่ของวงกลมพยายามให้วงกลมมันเท่ากันนะฮะจากนั้นมาใช้ปากกากันเลยนะฮะ ปากกาเนี่ย ก็จะขีด ขีดลงมานะฮะขีดขอบจมูกทั้งสองข้างก่อนโอเค ขีดมาจนถึงตรงนี้นะฮะ อ่าตรงนี้ ตรงเนี้ยไอ้ส่วนของตรงเนี้ยเราจะไม่ได้โค้งรับรูปวงกลมนะฮะจะขีดตรงลงมา ทั้งสองข้างเลย อ่ะ อ่าฮะขีดมาแบบนี้ ปึ๊บ โอเคจากนั้นก็มาทำรูจมูกนะฮะเนี่ยตรงเนี้ยดูนะ เราก็จะทำนี่เหมือน สระอินะฮะตรงนี้ปึ๊บ อ่าตรงนี้ด้วย ตรงนี้ตรงนี้ จากนั้นก็ลากเส้นมาตามวงกลมครับ ลากเบาๆนะ นี่มันก็จะเป็นรูปแบบนี้ง่ายๆนะฮะผมขอสอนไวๆแล้วกัน ก็ดูและจำจากนั้นนำไปใช้นะฮะจากนั้นก็กด subscribe กดไลค์กดแชร์อ่ะฮะ โอเคอาจจะมีเบี้ยวบ้างนิดหน่อยนะฮะ ก็ปรับโฟกัสดีๆแล้วกัน โอเคจากนั้นก็นำยางลบมาลบฮะ ก็จะได้จมูกมาประมาณนี้นะฮะจากนั้นเราก็ลงเงาฮะอย่าลืมว่าเราวาดวงกลมไว้ตรงกลาง เราก็ลงเงาของวงกลมไว้ก่อนเลยฮะ นี่คือทรงกลม ทรงกลมผมไม่แน่ผมยังไม่เคยสอนใช่ไหมว่าทรงกลมเนี่ยควรจะลงเงาแบบไหน คือทรงกลมอะฮะมันจะเดี๋ยวผมค่อยมาสอนใน part หน้าเนาะกดติดตามไว้แล้วกัน ก็จะประมาณนี้ครับเงาของเขาจะมาประมาณนี้ อันนี้คือการเรียงเส้นจากนั้นก็สานเส้นให้มันเข้มขึ้นอะ อ่า เข้มขึ้น แสงเข้ามาทางนี้นะ แสงเข้ามาทางนี้ อ่ะ ก็ลงเงาตรงนี้ด้วยนะฮะ ใช้การเรียงเส้นก่อน ดูนะครับว่าผมลงน้ำหนักตรงไหนบ้าง ตรงไหนเข้มตรงไหนอ่อน เดี๋ยวผมบอกนะ โอเค ลง ลงตามผมมาเลย แบบนี้ เว้นตรงกลางไว้เป็นส่วนสีขาวครับ จากนั้นตรงขอบขอบฝั่งนี้มันจะต้องเข้ม เพราะว่าแสงมันเข้ามาจากฝั่งนี้ เราก็ทำการสานเส้นเพื่อให้มันเข้มขึ้นแบบนี้ อ่า เข้มขึ้นแบบนี้ ปั๊บ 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 คือฝั่ง ฝั่ง ฝั่งจมูกฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะเข้มนิดนึงนะฮะ เพราะว่ามันเป็นส่วนที่โดนแสงน้อยกว่าฝั่งขวานะครับ เพราะว่าแสงเข้าจากทางฝั่งขวา อ่ะ เราก็แรงเงาวงกลมอันกลางก่อน มันเสร็จแบบนี้ จะจางๆหน่อยฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเข้มนะครับ โอเค จากนั้นก็มาแรงเงาฝั่งนี้ ซึ่งฝั่งเนี้ยเราจะทำให้มันจางๆ ก็คือปกติเราฝั่งเนี้ยเรียงเส้นถี่ ฝั่งนี้ก็เรียงเส้นห่างๆนะฮะ แบบนี้ อ่ะ ห่างๆหน่อย แต่เหมือนเดิมครับ เว้นตรงกลางไว้เป็นไฮไลท์เหมือนเดิม แสงเข้าแบบนี้ อ่า แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็ปาดขึ้นมาแบบนี้ ปั๊บ ปั๊บ ประมาณนี้นะ ดู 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 บางอย่างเนี่ยมันพูดเป็นคำพูดไม่ได้ ขึ้นมาแบบนี้ ปึ๊บ ส่วนที่จริงตรงนี้ต้องเป็นดวงตา แต่เราไม่ได้วาด อันนี้วาดจมูก อันนี้ก็ลงเงาไป อันนี้เป็นของในส่วนของพื้นผิวหน้าแล้ว ส่วนจมูกตรงนี้เราเสร็จแล้วที่จริง ที่เหลือก็ปรับแต่งตามแสงเงาของตามแบบที่เราวาดนะฮะ อยากวาดแบบไหนก็วาดแบบนั้นเลย แบบนี้ปั๊บ ปั๊บ อันนี้ก็ลงเงาตกแต่งเพิ่มเติมนะฮะ แล้วมันก็จะต้องมีเงาตกกระทบฝั่งนี้ก็คือตรงนี้ ตรงเงาตกกระทบเนี่ยก็ใช้เป็นเส้นนะฮะ สานเส้นก็แบบมั่วๆเลยก็ได้นะ นี่แบบนี้ ประมาณนี้ แล้วก็มีเงาตรงรูจมูกมาจนถึงตรงนี้ เป็นเงาตกกระทบของวัตถุแบบปกตินะฮะ ส่วนในส่วนของตรงนี้เราก็ใส่เงาไปจางๆนะฮะ เพราะว่ามันจะเป็นทรงกลมไง สังเกตดูที่จมูกเราก็ได้ฮะ มันก็จะประมาณนี้ อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้ นี่นะฮะ ก็ใส่ไปตามอารมณ์ แล้วก็แบบที่เราเห็น โอเค น่าจะพอได้เรื่องได้ราวกันบ้างแล้วเนาะ ก็ถ้าเกิดใครที่ชอบก็อย่าลืม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับผม สำหรับใครที่อยากให้สอนหรือวาดอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนะฮะ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีแต่เพียงมีแค่นี้เนาะ อย่างอื่นส่วนตรงสันของจมูกอะไรพวกเนี้ย ก็ดูตามแบบเอานะฮะ เพราะว่าบางคนมีดั้งไม่มีดั้งอะไรก็แล้วแต่ สำหรับวันนี้ก็ผมก็ลาไปก่อนนะฮะ ก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับผม แล้วก็จะลงคลิปเรื่อยๆเนาะ หลังจากที่ห่างหายจากการลงคลิปไปนาน สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เนี่ยเราก็ตกแต่งไปเรื่อยๆเว้ย สวยจะตาย ใช้ปากกาเยดโด